สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่ออัปเดตความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ทีมชาติไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมซึ่งหลายท่านนะครับอยากจะรู้ว่าพรพรรณเนี่ยอาการบาดเจ็บเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็แต่ละคนเล่นลีกนะครับตอนนี้กลับมาแล้วหรือยังเข้าแคมป์แล้วหรือยังนะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่กันครับ ซึ่งนายกสมาคม วอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของชมพู่นะครับแล้วก็อัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเข้าฝึกซ้อมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2567 นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเผยความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับสำหรับลุยศึกนานาชาติในปี 2024 รายการแรกที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ต้องเจอก็คือวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 ที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 23 มิถุนายน 2567 โดยทั้ง 3 สนามในรอบแรกทีมชาติไทยก็มีรายละเอียดโปรแกรมการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวแอดมินนะครับแจ้งในตอนท้ายคลิปนะ โดยล่าสุดตอนนี้ลูกยางสาวทีมชาติไทยต่างทยอยเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันแล้วแต่ยังขาดผู้เล่นจากลีกญี่ปุ่นบางส่วน โดยนายกสมาคมยังกล่าวอีกว่านักกีฬาที่เล่นในไทยแลนด์ลีก ลีกเวียดนามและลีกเกาหลีใต้อย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ธนัชชาสุขสดและก็ดารินปิ่นสุวรรณทยอยกลับมาซ้อมกับเพื่อนแล้วนะครับแล้วก็ส่วนวิภาวีศรีทองเนี่ย ก็จะกลับมาในเร็วๆนี้และต้องขอแสดงความยินดีที่ประสบความสำเร็จคว้าได้2แชมป์จากลีกเกาหลีใต้นะครับและได้รับการยอมรับจากสโมสรและแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ด้วยก็ขอแสดงความยินดีกับวิภาวีศรีทองอีกครั้งหนึ่งทางด้านมดหรือว่าน้องสองวิภาวีเนี่ยต้องบอกเลยว่า แสดงแสนยานุภาพในการเล่นวอลเลย์บอลให้ทางโซนเกาหลีใต้ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมรุกการขึ้นตีหัวเสาแล้วก็เรื่องของเกมรับที่เหนียวแน่นของวิภาวีรวมถึงระบบการเล่นกับเพื่อนๆในทีมด้วยถือว่าวิภาวีเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมฮุนไดฮิลสเตรทเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ได้อย่างสำเร็จต้องขอเสียงปรบมือแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางด้าน แฟนลูกยางเกาหลีใต้ต่างก็ชื่นชอบวิภาวีในส่วนของการเล่นที่มีฟอร์มการเล่นแบบสม่ำเสมอคงเส้นคงวาในการเล่นไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับในเรื่องของเกมเสิร์ฟก็สามารถทำได้ดีรวมถึงเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามีคำชื่นชมมากมายก่ายกองเลยสำหรับวิภาวีในการเล่นลีกเกาหลีใต้ในครั้งนี้และที่สำคัญเป็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนแรกที่สามารถที่จะ ร่วมทีมกับลีกเกาหลีใต้เนี่ยแล้วก็คว้าแชมป์ในรายการนี้และทีนี้สำหรับนักกีฬาที่เล่นในลีกญี่ปุ่นยังติดการแข่งขันอยู่ได้แก่ทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขและพิมพิชยากกรำยังไม่ได้กลับมาคาดว่าตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2567 เป็นต้นไปทุกคนจะกลับมาซ้อมกันร่วมกันแบบเต็มทีมและมีเวลาเตรียมทีม 1 เดือนเต็มๆเพื่อปรับตัวร่วมกัน ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเตรียมทีมให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ด้านอาการบาดเจ็บของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับซึ่งอาการบาดเจ็บที่นิ้วของชมพู่พรพรรณเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง สามารถซ้อมแท็กติกได้ปกติแต่ยังต้องระมัดระวังเรื่องการบล็อกและดูแลไม่ให้เสี่ยงเจ็บมากยิ่งกว่านี้ส่วนนักกีฬาคนอื่นที่บาดเจ็บก็ไม่มากนักและมาดูเรื่องราวของพรพรรณสักหน่อยคุณผู้ชมซึ่งทางด้านสโมสร IBK Antos นะครับจากโคโววีลีกเกาหลีใต้นะได้โพสต์ลงโซเชียลนะครับประกาศอำลา2นักกีฬาวอลเลย์บอลได้แก่ชมพู่พรพรรณแล้วก็ทางด้านวอลเลย์บอลหญิงสหรัฐอเมริกาอย่างบิทนีด้วยนะครับซึ่งเขาประกาศนะครับอำลากันแล้วไม่ต่อสัญญานะคุณผู้ชมสำหรับฤดูกาลนะครับแล้วก็พร้อมระบุว่า ขอบคุณและก็ลาก่อนวิทนีและพรพรรณที่เราได้เล่นด้วยกันในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 สโมสรพร้อมสนับสนุนทั้งสองคน แล้วก็ เป็นการอำลากันนะคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับผลงานของ IBK Untold นะครับภายใต้การคุมทัพของทางด้านคิมโฮชุนนะครับจบอันดับที่ 5 มี 51 คะแนน ในการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีก 2023-24 นะครับก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกเลยว่าพรพรรณเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่นิ้วนะจนเกิดอาการอักเสบครับทำให้ต้องหยุดเล่นในลีกจนจบฤดูกาลนี้นะครับนี่แหละนะครับที่แฟนๆเป็นห่วงว่าสาวชมพู่พรพรรณเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะ ทำการแข่งขันในการรับใช้ทีมชาติไทย อย่างรายการแรกก็คือ Nation League 2024 หรือว่า VNL 2024 เนี่ยจะสามารถที่จะหายทัน หรือว่าสามารถที่จะแข่งเป็นตัวหลักได้หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งทางด้านสมาคมก็อัปเดตแล้วแหละนะครับว่า ทางด้านอาการบาดเจ็บของชมพู่เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยทั้งนี้นะคุณผู้ชมแอดมินก็มองว่าชมพู่ก็น่าจะมีนะครับ ตัวเสริมทัพอยู่แล้วนะครับ แล้วเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 สำหรับรอบแรกจะมีทั้งหมด 3 สนามที่ทีมชาติไทยจะต้องเจอ ในปีนี้ 2024 ทีมชาติไทยจะไม่ได้เจอ 3 ทีมชาติได้แก่ อิตาลี เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าใน สนามที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ในรอบแรกนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับทีมชาติไทย เนื่องจากว่ามีการชิงตั๋วของโอลิมปิก 2024 ที่ปารีส ซึ่งในตอนนี้มีเรื่องของโควต้าจัดอันดับโลกที่ดีที่สุดอยู่ ซึ่งทีมชาติไทยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ยังมีโอกาสอยู่มาให้กำลังใจกันครับ ทีนี้ตารางการแข่งขันดังนี้ ในสนามที่ 1 สัปดาห์ที่ 1 วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ทีมชาติไทยประเดิมแมตช์แรกก็จะเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา เวลา 3:30 น.ต่อมาเป็นวันที่ 18 พฤษภาคม เวลา 0:00 น.ทีมชาติไทยจะเจอกับเซอร์เบีย ต่อมาวันที่ 19 พฤษภาคม เวลา 7 นาฬิกาทีมชาติไทยจะพบกับแคนาดา แล้วก็แมตช์ต่อมาวันที่ 20 พฤษภาคม เวลา 3:30 น.ทีมชาติไทยจะเจอกับเกาหลีใต้ นี่ก็จบสัปดาห์ที่ 1 แล้วครับ ต่อมาสัปดาห์ที่ 2 วันที่ 28 พฤษภาคม เวลา 15 นาฬิกาไทยจะพบกับโดมินิกัน วันที่ 31 พฤษภาคม เวลา 11:30 น.ไทยจะพบกับฝรั่งเศส วันที่ 1 มิถุนายน เวลา 18:30 น.ไทยจะพบกับจีน และวันที่ 2 มิถุนายน เวลา 15 นาฬิกาไทยจะพบกับบราซิล นี่ก็จบสนามที่ 2 สัปดาห์ที่ 2 แล้วครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์สุดท้ายนะครับ สนามที่ 3 ของสาวไทย ในวันที่ 12 มิถุนายน เวลา 16 นาฬิกาไทยจะพบกับตุรกี วันที่ 13 มิถุนายน เวลา 12:30 น.ไทยจะพบกับบัลแกเรีย วันที่ 15 มิถุนายน เวลา 16 นาฬิกาไทยจะพบกับโปแลนด์ และวันที่ 16 มิถุนายน เวลา 12:30 น.ไทยจะพบกับเยอรมนี นี่เป็นโปรแกรมการแข่งขันของสาวไทยในเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 ทั้ง 3 สนามในรอบแรกครับ แล้วก็ในรอบ 8 ทีมนะครับ ทีมชาติไทยก็สามารถที่จะเข้าในรอบ 8 ทีมได้นะครับ โดยที่มีสิทธิ์ของเจ้าภาพ VNL 2024 ในรอบ final หรือว่ารอบสุดท้ายนั่นเอง ก็เดี๋ยวอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในรอบสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ